สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุรพินโญ พลาพลนะครับ อันนี้ลูกปลาหมอเอาตีขึ้นมาวันที่ 15 เดือนตุลานะครับ ก่อนที่จะเข้าฤดูหนาว นี่เอาขึ้นมาแล้ว อันนี้กองมาเป็นขนาด 4-6 เซนติเมตรนะครับ นะ กองมาแล้วปลาแข็งแรงดีนะครับ โอ้กลัววันนี้ เห็นไหมครับ เห็นฟ้าข้างบนไหม พายุเข้า <laughs> ตีปลาไม่ค่อยดีนะครับ เมฆครึ้มแดดออกจะดีกว่านะครับ วันนี้เสี่ยงเพราะลูกค้ารอลูกปลาเยอะเลยนะครับ อ้าวนี่มีอีกบ่อนึงครับ ใครสนใจลูกปลาของอาจารย์สุรพินโญเป็นหมอพันธุ์ชุมพร 1นะครับ ไม่ได้แปลงสายพันธุ์ เพราะพันธุ์นี้ดีที่สุดแล้วนะครับ เรารักษาคุณภาพของดร.สง่าฤทธิ์สง่าที่ศูนย์วิจัย ประมงน้ำจืดที่จังหวัดชุมพร เป็นพันธุ์พระราชทานจากพระเทพนะครับ มันจะพันธุ์ที่ดีกว่า ตีมาวันนี้ก็เสียวๆ กลัวปลามันจะ ปรับสภาพกับอุณหภูมิ เพราะว่าช่วงนี้อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงมันหลายอย่างปัจจัยนะครับ นี่บ่อหนึ่ง นี่ 4-6 เซนแข็งแรงดีนะครับ เดี๋ยวกองอีกชั้นหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีที่คนที่เขาจะมาเอาหัวปลายังไม่ได้กองให้เขาเลย จะมีหัวปลาอยู่นี่นะครับ ส่วนตัวเล็กที่ยังไม่ได้ขนาดเอาไปลงบ่อดินไปแล้ว มีประมาณสัก 30,000 ตัวได้อันนี้ก็เหลือประมาณหลายเยอะอยู่ครับ เยอะอยู่นะครับ อ้าว นี่ ใครสนใจลูกปลาหมอชุมพร 1แท้ๆมี GAP นะครับ รับประกันสายพันธุ์ ได้ แต่ทุกอย่างนะครับ เลี้ยงปลาหมอถึงให้พันธุ์ดีขนาดไหน อาหารไม่ดี อาจจะไม่โตได้นะครับ สภาพแวดล้อมไม่ดีอาจจะไม่โตได้นะครับ ฉะนั้น ใครจะเลี้ยงปลาหมอก็ติดต่อ สอบถามผมมาได้ก่อนนะครับเลี้ยงแบบไหนอะไรทุกอย่าง เพราะว่ามันต้องมีวิธีการ ปลาหมอมันจะมี4ข้อ 1 สายพันธุ์ดี 2 น้ำดี 3 อาหารดี 4 การจัดการดี น้ำก็จะมีค่า pH ค่าอัลคาไลน์ ค่าแอมโมเนีย ค่าไนไตรท์ค่าไนเตรต และค่าความขุ่นใส ต้องทำให้ได้ก่อนที่จะลงลูกปลานะครับ แล้วก็สภาพแวดล้อมที่เรากำหนดไม่ได้อันนั้นเราต้องดูจังหวะ บางคนช่วงหน้าหนาว ไปลงปลา อย่างพะเยาโอ้โหผมก็พลาดมา2ทีแล้วมันลงไม่ได้จริงๆนะครับงั้นฉะนั้นเกิดเข้าหน้าหนาว แต่ว่าถ้าเกิดลงปลาช่วงนี้ไม่เป็นไรนะครับ ตุลาพฤศจิกา ธันวาไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าเกิดเราจะไปลง ช่วงปลายต้นเดือนมกรากุมภาอันนี้ไม่ดี แล้วจะก็เลยจากกุมภาโอเคผ่าน นี่ช่วงเกี่ยวฤดูของการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ เดี๋ยวก็จะมีวิธีแก้หมดแล้วครับ แล้วก็อัตราการโตแล้วเดี๋ยวติดต่อเข้ามานะครับ อันนี้จะเป็นลูกปลาหมอชุมพร 1นี่เพิ่งตีมาวันนี้วันที่ 15นะครับ กองแล้วคัดแล้ว 4-6 เซนอยู่ที่นี่หมดแล้วนะครับนี่บ่อจะเป็นอย่างนี้เมื่อคัดกองมาแล้วก็ย้ายมาบ่อนี่นะครับ ย้ายมา3บ่อแล้วส่วนที่ปลาที่ยังไม่ได้คุณภาพผมเอาไปลงบ่อดินเดี๋ยวเราก็อัดอุณหภูมิอัด อาหารแล้วก็ เพิ่มตัวนั้นขึ้นไปอีกฮอร์โมน 17 เบต้าเอสซันโดนนะครับ เพื่อให้ปลามันแปลงเพศเกือบ 100% นะครับ คุมฮอร์โมนก็คุมยาก บางทีเราก็ต้องถามลูกค้าว่าตอนจับปลาขายมีตัวผู้เยอะไหมอะไรเยอะไหมมันทำเยอะไม่ใช่ง่ายครับ ฉะนั้นการที่จะแปลงเพศปลาไม่ใช่ง่ายฉะนั้นคนต้องมีประสบการณ์ที่ดีมีการวางแผนที่ดีแล้วก็การควบคุมฮอร์โมนที่ดีงั้นมันจะเป็นสูตรของแต่ละฟาร์มไป นะครับมันต้องแก้ไขตลอดเวลานะครับ โอเคนะครับใครที่สนใจลูกปลาหมอชุมพร 1ก็ติดต่ออาจารย์โยมาได้นะครับเบอร์โทร 081-297-2399 ID Line ก็ YO25191602 นะครับ เดี๋ยวนี้เป็นลูกปลาที่คนเขาสั่งจองกันว่าหลายจังหวัดนะครับจะไปส่งอยู่ เนาะปลาก็จะนี่ชุดของที่นั่น ก็จะมีบ่ออย่างนี้นะครับ ในไร่ผมก็จะมีเลี้ยงปูเลี้ยงอะไรด้วยนะครับหลายอันเนาะเลี้ยงปูเลี้ยง กุ้งกามกามเลี้ยงหมดนะครับเลี้ยงในไร่เห็นไหมไร่ยาวๆนู่นก็จะมี ผมเลี้ยงปลาเนื้อมีปลาดุกมีปลาแรดมีปลาหลายปลาที่ผมจะเอามาขายหน้าบ้าน มีเป็น อาจจะรับซื้อปลาอะไรด้วยนะครับใครสนใจก็อยากทำ แนวประมงเยอะๆหน่อยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับไม่ต้องลงปลาเยอะหาความรู้เยอะๆแล้วก็ ใจรักกับมันผ่านไปได้แน่นอนนะครับ ใครสนใจก็อย่าลืมนะครับเบอร์โทร 081-297-2399 ID Line YO25191602 ก็จะเป็นโลโก้นะครับติดต่อก็ 4-6 เซนก็ราคาบาท 60หัวปลาก็ประมาณ2 บาทนะครับ ค่าขนส่งก็อาจจะมีบ้างบางคนก็ไม่มีนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ